สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา เก็บอะไรนะ <laughs> ลืมชื่อ ชมพู่ นี่ไงเก็บใต้ต้นเลย ต้นหลังบ้านหลังเก่านะคะ นี่ให้ดูแบบ อันนี้คือพื้นที่ร่วงมาที่พื้นนะ อืม ไปดูแบบใกล้ๆ แบบควาย นี่อย่างนี้อย่างนี้ ต้องดูพื้นด้วยนะ เดี๋ยวเจองู อันนี้ช่อนี้ โอ้ สวยค่ะ สวยอลักคัก นี่ค่ะอุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปจัดการกันเลย นี่กะละมัง กะละมัง ขึ้นทางไหนนะ ว่าตัวเองขึ้นทางไหนตัวเองอะ
ขึ้นเหวี่ยงฝั่งนี้
ฮะ
ฝั่งนี้แหละ
ขึ้นจากฝั่งนี้เหรอ
ใช่
ขึ้นทางนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก็ส่งไม้ให้นะ
ได้โอ้ยลื่นโอ้ตากล้องลื่นแล้ว โอ้ กระโปรงนะคะเจ้ โอ้ไม่ใช่ย่อยเลยนะเนี่ย
แขนแขนไม่ได้แล้ว เอาส่งไม้ส่งไม้
อย่าทำให้ไม้หนูพังนะ
ก็รู้เล็กๆก็แล ลูกเล็กๆ คือว่าช่อเล็กๆนะ
กลัวจะเห็นชมพู่ลูกใหญ่จังเลยเนี่ย <laughs> เอาแล้วเห็นจริงๆแล้ว
เอาแค่นี้ปะ ลูกเดียวปะ
เอาจัดไปค่ะ
สามลูกพอถ้าทำไงต่อ
ก็ดึงมาเลย
เฮ้ยกลัวพังอ่ะ
น้องตุนน้องตุนมานี่น้องตุนเดินมานี่ครับป้ามา
นี่ได้มาแล้ว
น้องตุนยืนนิ่งๆนะ
ได้มาแล้วเราดูดูดูนี่ดูดู
ไหน ดูสิลูกใหญ่ไหม
ไม่ต้องส่งขึ้นมาข้างบนนะ
นี่ค่ะ
เอาเอาหยิบไปเลย
ฝีมือรักจัง
ต้องใส่กางเกงขาสั้นไว้ข้างในนะคะ ให้มันใจนี่ กลัวจะพังกลัวกลัวจะเสียการเสียงานเชื่ออุ้ยจ้า
พยายามหาวิธีเขาหน่อย
ฮะ
เราพยายามหาวิธี ถ่ายชมพูลูกเอ้ยสวัสดีครับป้าเองลูก
สวัสดีครับยังอ่ะ
ไม่มองนะ
ถ่ายถ่ายถ่ายลงไปในนี้
มองรองเท้าเขาแทน
โอ้นี่ได้มาแล้ว โอเคเดี๋ยวให้มืออาชีพเขาจัดการนะคะ
ทำถ่ายนั่นเหรอถ่ายคลิป
นี่คือคือเจ้าของบ้านนะคะแต่ว่าไม่เคยได้เก็บ
ทำกินไม่ทันไม่ทันนก
<laughs> ดูรองเท้านะคะ คือทั้งทั้งตัวนี่คือเด่นแต่รองเท้า <laughs> หน้านี่ซีดแล้วแต่รองเท้ายัง
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ค่ะ
เด่นอยู่ <laughs> นี่ น้องเหงาเลยวันนี้มาคนเดียว ดีครับสวัสดีครับกล้องหน่อยลูก
ไม่มองกล้องว่า
ดีครับ ใจมาวิ่งมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว เพื่อนมาสวัสดีครับสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง
นิ้วหาเร็วนิ้วหาก่อน โอ้โห
โอ้ทั้งยายทั้งย่าทั้งอะไร นี่เจอเพื่อน
เอารถมาแล้ว
เพื่อนมาแล้ว
รถมาแล้ว
นี่เจอเพื่อนแล้วจนชวนเล่นเลย น้องสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ โอ้ยสอนง่ายจังเลยสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
ได้มาเต็มตะกร้าเลยค่ะ
ถือไปใส่รถแม่เร็ว
อันนี้กระรอกเจาะใช่ไหม
เอามะนาวไปด้วยเร็ว
นี่ ต้นมะนาวนะคะ สาบานว่ามะนาว
มะนาว คือมะนาวจริงๆ
ไปเต็งลงมือไปเทียบแล้วที่
มะนาว
มะนาวมะนาวไม่ใช่ ส้มโอ
มะนาว
เท่าหน้าเลยอะค่ะ
อันนี้คือมะนาว นั่นไงอีกสองลูก
ตรงนี้ตรงนี้อีกตรงนี้อีกเนี่ยนะระวังงู นี่ตรงนั้น
มะนาวค่ะมะนาว
มะนาวจริงค่ะไม่เชื่อดูใบใบมะนาวแบบนี้
ใช่เพราะถ้าใบต้มโอจะไปยาวๆนี่คือใบมะนาว
เออ
นั่นน่ะดูนิ้วเทียบกับนิ้วเทียบกับนิ้ว
<laughs> อันนี้ต้นกระท้อนค่ะ แต่ว่ายัง ไม่ได้ออกสักลูกเลย นี่ต้นมะขาม ต้นกล้วย อันนี้ก็ต้น ทุเรียนเทศ อยู่ไกลๆนู้นต้นมะม่วง นี่ต้นทุเรียนค่ะ ปีหนึ่งก็ได้กินหลายลูกอยู่นะคะ อยู่ใกล้กับต้นชมพู่นี่เอง นี่เป็นต้นละมุด ไหมละมุดไหม นี่มีลูกมันด้วย เห็นลูกมันแวบๆนี่ แล้วก็ใกล้ต้นละมุดก็จะเป็น ต้นมะม่วงที่ที่เคยเป็นพุ่มใหญ่ๆแล้วข้างหลังมันก็มีหนอนกินข้างในแล้วก็ เราก็ตัดมันตัดกิ่งนะคะ ก็ขึ้นแค่นี้ อันนี้ก็คือต้นส้มจี๊ด มีลูกแล้ว แต่มันยังไม่โตพอ ส่วนนี้ต้นยาง ยางแบบอายุน่าจะเป็นร้อยปีแล้วแหละ อันนี้บ้านเก้าเอง อันนี้ต้นมะพร้าว นี่เป็นต้นชมพู่ปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ แล้วก็ มีต้นขนุน มีกะเพราด้วยนี่กะเพรา เพราทั้งนาน แล้วก็มีมะม่วง ก็ ฝั่งนู้นจะเป็นคลองนะคะ นี่กระถิน แต่ไม่มีคนได้เป็นเด็กกิน นี่บ้าน ฝั่งนู้นคลอง โน่นคลอง